ทำคลิปอยู่ในป่านะครับเข้าป่าคนเดียวนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบางลงชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทําคลิปอยู่ในป่านะครับเข้าป่าคนเดียวนะครับแล้วก็ทําอาหารด้วยนี่อยู่ผมมีหม้ออะไรเยอะแยะเดี๋ยวเราไปเข้าป่ากันเลยนะครับนี่นะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกาลังให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าป่ากัน ครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักของเราก่อนนะครับจะหาในนี่แหละมีเยอะแยะเลยเป็นปลาหมึกเลยนะครับโอเคทุกคนครับผมได้ที่พักแล้วนะครับผมว่าผมจะพักที่นี่และนะครับแล้วก็ผมจะทําอาหารที่นี่นะครับผมว่ามันร่วมดีนะครับดูแล้วมันร่วมดีแล้วก็มี ไม้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวราไปตั้งกระเป๋ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าในกระเป๋าผมมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกระเป๋าผมมีอะไรบ้างนะครับได,ได้เลยนะครับเรามีมอนะครับว่าที่เราจะทํากับเขานะครับ ที่สองก็จะมีจะเป็นขาตั้งนะครับตั้งกล้องนะครับนี่ยครับขาตั้งกล้องเราก็จะมีน้ำนะครับก็จะมีมีตะเกยียบตะเกียบนะครับเพื่อที่จะกิน ก็จะมีม้ามาแล้วก็ไฟแช่อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเคลียร่พื้นที่ตอนนี้ก่อนนะครับเจอกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะก่อไฟตอนนี้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมจะก่อไฟก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะมากยุงเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฮะ ื้นกันนะครับ ตอนนี้เนระผมก็ได้ฟืนมาแล้วนะครับ <A. S 1> เดี๋ยวไปตั้งที่เราจะกอ่อไฟก่อนนะครัตอนนี้ยุงเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะก่อไฟก่อนแล้วก็เราจะทำอาหารเดี๋ยวผมก่อก่อไฟก่อนก่อทำอาหาร I've been ungrateful. my <laughs> life i wasn't faithful for all this time i feel ashamed lord for the things i've done since i've been falling all this time cause i haven't had peace in so long โอเคนะครับตอนนี้นะครับไฟก็เริ่มลุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาไม้ทำเตานะครับเดี๋ยวเรา โอเคนะครับตอนนี้ผมว่าอันนี้น่าจะทำได้นะครับเราจะทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับหา <The things S 1> อีกนะครับแบบนี้มายังไม่พอเดี๋ยวราวางทีก่อนอีกห <So, S 2> นึ่งนะครับก็อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันอีอันนครับ นิกอ่ะครับเดี๋ยวเราไปทําต่อ <coughs> of this life i was caught in this world with a seal on my eyes then allah you showed me all the truth of this life now i'll follow this path till the end of my time oh cause my heart could ผมก็ทำเท่าเสร็จแล้วนะครับน,นี่โอ้ก็ไคก็ลุกแล้วนะ <c oughs> นี่นับตาลายเลยเพราะว่าการเล่มมามานผม <c oughs> แ้าปนตาลหลเลยเดี๋ยวผมจะตนวมา น,นี้ผมก็ตุ้มมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้นะครับเราก็รอน้ำเดือดนะแล้วก็เรามากินนะครับระหว่างรอน้ำเดือน,นีนะก็จะากพักอนนะครับแต่จะพักผ,ผมก็จะนองตรงนี้แหละนะครับนะโอเค

me foreign. Laying low lately, that don't mean I can't be soaring. Other side of the globe, somewhere I ain't never been. I was searching everywhere, forgot to look within. Now I understand the world is bigger than the block. Yeah. Used to play hot, lava posted at the parking. Yeah. Now my Aki's carry lava cause the block is hot. Yeah. Where did all the years go? Can't change the past, but our future yet to unfold. Gotta keep myself driven, never neutral. I've been writing with a purpose, so I speak it for my soul. Gotta do this for my youngest till the day I die. Even if I don't succeed, I can say I tried You see a smile cause of pain, we just tryna hide Just tryna show my people you don't need no wings to fly โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็กอจบเจียงเท่านี้นะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และอย่าลืมกดกระดิ่งถ้าเป็นเพื่อนใหม่ของพวกเรานะครับอันที่น่าจให้ผมตามคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ